ห้า อันดับพระลึกลับที่มีราคาชุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่ง พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราคาหลักพันขึ้นไป สอง พระสมเด็จห้าชั้นหลวงพ่อยีวัดดงตาก้อนทอง จังหวัดพิษณุโลก ราคาหลักพันขึ้นไป สาม พระพิมพ์หลวงพ่อโตหลวงปู่เหมือนวัดบางกอบัวจังหวัดสมุทรปราการปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราคาหลักพันขึ้นไป สี่ เหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญ จังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ราคาหลักพันขึ้นไป ห้า พระลีลาซุ้มไข่ปลาหลวงพ่อเสือวัดไผ่สามกอจังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ